สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม A3 Still Alive นั่นเองครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการบน store ไทยเรียบร้อยเนาะ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับภาษาไทยเลย หลายๆคนก็น่าจะรอคอยเกมนี้พอสมควรเลยนะครับ ก็ลิงก์โหลดผมแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมเนาะ เป็นเกม MMO ที่ภาพสวยอีกเกมหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นสาย MMO ไม่ควรพลาดนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศเลยดีกว่าครับผม ในส่วนของสายอาชีพเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 5 สายด้วยกันนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเล่นเป็น Wizard เรียบร้อยนะครับ ก็คืออยู่ที่เลเวลที่ 23 นั่นเอง กว่าจะเลเวล 23 เนี่ยถือว่าแบบใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันนะ เลเวลไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะครับสำหรับเกมนี้เนาะอ่ะต่อไปครับมาดูที่อาชีพนี้Templar นั่นเองฮะนี่ สายอาชีพนี้ก็จะมีพลังชีวิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ป้องกันเยอะหน่อยนะครับผมต่อไปครับ Berserker ครับผม นี่โอ้โหอลังการทีเดียวฮะดูภาพดิเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นโจมตีพลังชีวิตแล้วก็ป้องกันเยอะหน่อยนะครับ ในส่วนของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะไม่เลือกเพศไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเลือกเพศได้ นะครับต่อมามาดูที่ Assassin ครับผมนี่ เฮ้ย Assassin ก็เท่นะ อันนี้จะหลบหลีกเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มีอัตรา critical ด้วยนะฮะต่อไปเป็น Archer ครับผมนี่ นี่ครับผม น่ารักทีเดียวนะครับ ก็จะแม่นยำเยอะหน่อยนะครับในส่วนของ Archer ตัวเกมนี้มันมีดีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเกม MMO ที่มีแนว Battle Royale เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับมาทีนี้กดเลือกอาชีพนะครับ ตัวเกมมันจะให้เราทำการแบบว่าตกแต่งตัวละครเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะเข้ามานะ ปรับเปลี่ยนใบหน้าทรงผมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยปรับเปลี่ยนได้เนาะตามนี้เลยนะครับ เลื่อนดูแบบนี้ได้ด้วยนะเห็นไหมฮะ แล้วก็ใบหน้าครับผมเปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับ ตามนี้ชอบแบบไหนก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ต่อไปก็มาปรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คิ้วตาจมูกปากอะไรนะครับ ที่เราต้องการก็ปรับให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะนี่ฮะปรับได้หมดเลยนะครับ ปากแบบไหนยังไงเนาะต่อไปก็จะเป็นผมครับนี่ ผมก็ปรับได้อีกนะครับ นี่อันนี้ทรงนี้เท่ว่ะ เนี่ยหมุนดูเห็นไหมอ๋อเท่ทีเดียวนะเนี่ยต่อไปก็จะเป็นชุดครับผมนี่ชุดก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนดูนะครับ ประมาณนี้ พอเราเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดสร้างตรงนี้นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมนะครับ เนื่องจากว่ากว่าจะเล่นได้เนี่ยกว่าจะระบบจะแบบปลดล็อกเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับผมอ่ะมาดูที่ตัว Wizard ตัวนี้นะครับ กดเริ่มเกมเข้าไปเลย ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ ถือว่าฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะก่อนหน้านี้มันก็จะเปิดให้บริการอยู่บน store เกาหลีมาก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดนะครับอันนี้เพิ่งจะมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วก็เปิดอยู่บน store ไทยนั่นเองนะครับผม มาแล้ว นี่ครับข้างในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ฮะตัวละครนะครับผมก็มุมกล้องเนี่ยเวลาซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เนี่ยสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นลงได้อีกนิดหน่อยนะฮะตามนี้นะครับส่วนกราฟิกก็สามารถที่จะกดเข้ามาปรับตรงนี้ได้นะครับขีด3ขีดแล้วก็มาตรงนี้ฮะ แล้วก็มาปรับได้เลยครับมันจะมีให้ปรับอยู่นี่ฮะ ตรงนี้ผมปรับถือว่าสูงสุดแล้วนะครับภาพก็ได้อย่างที่เห็นประมาณนี้นะครับผม ในส่วนอื่นๆก็ลองปรับกันดูนะครับว่าจะอะไรยังไงก็มันเป็นภาษาไทยเนาะก็ลองอ่านเอาดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะระบบการต่อสู้ก็แน่นอนละว่ามันจะเป็นแบบ auto ใครที่ไม่ชอบเกมมือถือแนว auto นะครับก็ข้ามไปได้เลยนะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้ของตัวเกมนะครับ อาจจะมีแบบ lag ๆนิดนึงนะเป็นช่วงๆนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมลองกด auto ให้มันสู้เลยนะครับตรงนี้นะบอกเลยว่า skill ค่อนข้างสวยนะครับกดนี่ครับ auto นี่ดูดิเห็นไหมฮะ ดูเห็นไหม skill สวยงามมากครับผม แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวละครที่เป็นแบบคู่หูของเรานะครับมาช่วยต่อสู้ด้วยนะฮะซึ่งคู่หูตัวนี้เนี่ยเราจะได้มาฟรีก่อนเลยนะครับเริ่มแรก นี่เห็นไหมอลังการมากครับผม ดูดิ ตูมตูมตูมนี่ จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยก็ตัวเกมยังไม่เห็นในส่วนของระบบสัตว์ขี่นะ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ฮะสู้ไปเรื่อยๆนะก็ quest ก็จะอยู่เนี่ยฮะด้านซ้ายของจอตรงนี้ครับ อันนี้คือสู้ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับดูแบบว่าบรรยากาศการใช้ skill มันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ โอเคพอแล้วประมาณนี้นะครับทีนี้ก็กดให้มันวิ่งไปรับ quest ดีกว่านะครับผม quest อันนี้จะเป็น quest ที่มันบังคับให้ทำนะครับก็คือเป็น quest ต่อเนื่องนะครับตรงนี้นะต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับมันถึงจะสามารถที่จะทำ quest อื่นๆต่อได้นะครับผม ก็กดไปเลยนะครับแล้วก็ไปเคลื่อนย้ายไปเราสามารถที่จะ teleport ไปได้นะครับหรือว่าจะวิ่งไปได้ถ้าเกิดมันไกลก็ teleport ไปนะครับแต่ว่าจะต้องมีไอ้เจ้านี่ด้วยนะ นะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปดีกว่านะครับก็ไม่น่าจะไกลมากเนี่ยประมาณ100กว่าเมตรนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ ผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับเนี่ยกระตุกแบบเป็นช่วงๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบจะกระตุกแบบมากมายแบบจนแบบเล่นไม่ได้นะครับผม โอเคชื่อตอบรับไปครับ quest โอเค นี่ฮะ วิ่งไปเรื่อยครับ คุย quest นู่นนี่นั่นไป มันก็จะมีให้เราเก็บของบ้างจัดการกับ monster บ้างนะครับ โอเคครับ ก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของโหมด Battle Royale กันบ้างนะครับ ก็เนี่ยฮะ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ที่มันเป็นแดงๆกระพริบกระพริบอยู่อันนี้นะฮะ กดติ๊กเข้าไป นี่ครับ ก็มันจะมีให้เราจับคู่แบบอัตโนมัติเลยนะครับผม ตัวเกมเนี่ยมีระบบ Battle Pass ด้วยนะครับ เนี่ยกดลองเข้ามาดูซิ นี่ฮะ ก็มารับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นสายฟรีเนาะ ด้านล่างก็จะต้องเสียเงินนะครับ ในการปลดล็อกนั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในส่วนของการแบบต่อสู้แบบ Battle Royale กันบ้างนะครับ โอเค จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ห้องรอแบบนี้นะครับผม นะ ตอนนี้นี่คือเป็นแค่ห้องรอเฉยๆนะ เราสามารถแบบยิงโจมตีกันได้นะครับ แต่ว่าก็คือแบบไม่ได้มีผลอะไร เนี่ยฮะ คือมันจะไม่ตายไงนะครับ ผมก็รอเวลาครับ รอเพื่อที่จะเข้าไปในแบบ พื้นที่ต่อสู้กันจริงๆนะครับผม ตัวเกมก็จะมีเนี่ยส skill อะไรอย่างเงี้ยให้ใช้นะครับ แต่ว่าเข้าไปตอนแรกเนี่ย มันจะมีให้เราเลือก skill อยู่นะครับ ก็คือเป็น skill โจมตีกับ skill ป้องกันนะครับผม แล้วก็มันจะให้เราเลือกอาวุธได้ด้วยนะครับ นับเวลาถอยหลังครับ อีก 10 วินาที เราจะไปต่อสู้กันแล้ว ก็เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะครับ ในส่วนของโหมด Battle Royale ผมคงไม่ชนะหรอกนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค มาแล้ว จัดไปครับ นี่เข้ามาแล้วฮะ มันก็จะมี skill ให้เราเลือกเห็นไหม skill โจมตีก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดินหา monster พวกนี้ครับ นี่ทำการจัดการ monster ครับ เพื่อทำการเก็บเลเวลตัวละครนั่นเองนะฮะ นี่ครับ จัดการพวกนี้ให้เรียบร้อย เฮ้ย มีคนอยู่ใกล้ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันจะมีรูปรอยเท้าขึ้นมาครับผม ตอนนี้เก็บเลเวลไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจใครนะฮะ เอาให้แบบเลเวลเราเยอะๆก่อนละกันนะครับ อาวุธเนี่ย ตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะเลือกใช้อาวุธแบบไหนนะครับ มีขวาน มีธนู มีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผม อ่ะ เอาเป็น อ่ะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ skill โจมตีไว้ก่อนนะครับ โอเค เก็บของได้ครับ ตัวเกมก็จะคล้ายๆแนว Battle Royale ทั่วๆไปนะครับ ที่ เล่นไปเรื่อยแล้วก็พื้นที่มันจะบีบจำกัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม แผนที่อย่างที่เห็นนะ ว่ามันจะแบบ มืดนะครับ แต่ว่าเราสามารถจัดการกับ monster บางตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาไอ้เจ้า ของ item ชิ้นหนึ่งนะครับ จัดการนะ เพื่อที่จะแบบว่า เปิดแผนที่ได้ ผมยังไม่พร้อมเพื่อนใจเย็นๆ เรามาอยู่แถวนี้ก่อน เหมือนมันอยู่ใกล้ๆผมแถวเนี้ยนะฮะ เฮ้ยมีกล่องมีกล่องเฮ้ยได้กล่องแล้ว จัดการกล่องหน่อยเพื่อน นี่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 โอ้ มีมึนด้วย โอเค level up ครับผมนี่เก็บของเห็นไหมมันจะมี item drop ด้วยนะครับ ชื่อ มี item ถุงมือ item แบบ รองเท้านะครับ เฮ้ยเราต้องเข้าวงแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่ฮะตัวเกมมันแจ้งแล้วครับว่าให้เรารีบวิ่งเข้าวงนะครับ เราก็เข้าวงก่อนนะตอนนี้ นี่นี่เลเวลจะ up แล้วนิดเดียว ไปเข้าวงไปเรื่อยๆ จัดการในพวกนี้ นี่แน่ สังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราจัดการพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะ เลือดมันจะแบบเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครวะเนี่ย <laughs> ใครวะน่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย คิวได้1ครับผม อ๋อ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อ เป็นแบบว่าให้เรามาเปิดนะครับเปิด ตรงนี้ขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 มันจะช่วยเพิ่มเลือดเรานะครับในจุดเนี้ยจุดตรงเนี้ย เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเลือดนะฮะ อุ๊ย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 ผมตายแน่ผมตายแน่ มันจะตายแล้วสวย นี่แน่นี่แน่ อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ อยู่ไหนฮะ เก็บของเก็บของ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนของได้เลยนะครับว่าเราจะแบบ เอาของชิ้นไหนยังไงบ้างนะครับผมสลับสับเปลี่ยนได้คือตัวเกมมันจะสอนอยู่นะ เฮ้ยหรือว่าผมจะตายแล้วว่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ไม่พร้อมครับเพิ่มเลือดก่อนนะตอนนี้ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด นี่แน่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 อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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  skill โอ้โหไอ้นี่มันแบบ มันไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย ไปเก็บของเก็บของ แล้วก็ up ก่อน up ไว้ฮะ เปิบโอเคอุ้ยเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเอ้ยนี่ นี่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 เพื่อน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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะ มันไม่ธรรมดาว่ะไปไหนแล้ว นี่นี่แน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 ่ นี่แน่อุ้ย เดี๋ยวก่อนถอยดีกว่า ถอยดีกว่าประตูเปิด เราต้องเข้าประตูไปก่อนครับ จัดการกับ monster เรียบร้อยโอเคสวย อุ้ยอันนี้เก็บครับผม แจมฮะ ฟึบเดี๋ยวเปิดก่อน ฟึบโอเคสวย จัดการมันจัดการมัน คือมันช่วยเพิ่มเลือดไงเนี้ยนะฮะ โอ้ โหไม่ตายเลยว่ะแต่ละคนไม่ตายง่ายนะตอนนี้ฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมมันไม่ตายวะถอยก่อนแล้วกัน เพิ่มเลือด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  ผมตายแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมันไม่ตายเลยนะ <laughs> อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศในส่วนของ Battle Royale นะครับก็ลองเข้ามากันดูเนาะเดี๋ยวกดออกก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับก็จะมีการสรุปอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แต่คือมันตายยากมากคือผมใช้โปรแกรมจำลองในการเล่นนะครับแล้วก็ผมใช้จอยในการเล่นด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยถนัดมากนะครับถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์จริงๆน่าจะแบบโอเคมากกว่านี้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Battle Royale นั่นเองนะครับกดออกไป โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของเมนูอื่นๆของตัวเกมกันบ้างนะครับกดเข้ามาดูตรงนี้ฮะนี่ครับมันก็จะมีเมนูพวกนี้ขึ้นมานะครับตัวเกมก็จะมีระบบการแบบว่าอัปเกรด skill ตีลงตีเหล็กอะไรเงี้ยนะครับอัพอาวุธอะไรก็ว่าไปนะฮะเนี่ยก็มาใส่ได้นะครับเนี่ยกดอัปเกรดแบบนี้ครับผมมันต้องมีหินอัปเกรดด้วยนะเวลาที่เราจะอัพนะครับนี่เห็นไหมก็นะตอนนี้ก็คือยัง 100% อยู่นะครับพอบวกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเปอร์เซ็นต์น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับผม ชึบ นี่บวกประมาณนี้นะอันนี้คือบวกให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็มีระบบถ่ายทอดอุปกรณ์ด้วยนะครับวิวัฒนาการเลื่อนขั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับบางอันผมยังไม่ได้เข้ามาดูตัวเกมมันก็จะสอนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวกดออกไปก่อนนะครับต่อไปก็จะมีเนี่ยฮะรูปลักษณ์นะครับจะมีระบบ costume ด้วยสำหรับตัวเกมนะครับเนี่ยก็เลื่อนๆเอานะครับลองใส่ costume ได้นี่นะฮะ costume แต่ละอันนะครับก็เท่ๆตรงนั้นเลยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูแล้วกันนะครับมาใช้เพชรเปิดเลยนะครับเปิด costume ดูเลยฮะผมมีอยู่600นะใช่จัดไป เอา อ๋อซื้อ costume ไปแล้วเหรอไม่ได้เปิดเหรอหรือว่าซื้อเลยหรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยไปแล้วฮะเปิดไปแล้วฮะเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย costume ผมเลือกมาได้นะ ต่อไปกิจกรรมนี่ครับก็จะมีพวก quest พวกอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถที่จะมารับของรางวัลจากกิจกรรม quest อะไรพวกนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปก็เนี่ยมีผลงานอะไรต่างๆนะครับความสำเร็จนะครับกดรับให้เรียบร้อยนะครับผมนี่มันก็จะมีมาให้นะฮะสมุดภาพ monster นะครับอันนี้คือเวลาที่เราโจมตี monster ต่างๆนะครับมันก็จะ drop ไอ้เจ้าแบบว่าเป็นการ์ด monster ออกมานะครับเราสามารถที่จะมาลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเลเวลแล้วก็ทำให้ตัวละครของเรานี่เก่งขึ้นได้นะครับผมส่วนอันไหนที่มันเหลืออยู่นะครับก็ทิ้งได้เลยเนี่ยกดทิ้งได้นะครับ แล้วก็มีฉายาด้วยนะฮะตัวเกมเนี่ยในส่วนของฉายาเนี่ยมันจะมีเพิ่มความสามารถต่างๆนะครับก็ลองเลือกเอาว่าเราจะเอาอันไหนนะครับผมเป็นประมาณนี้นะส่วนนี้ก็จะเป็น Soul Linker นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละนี่ฮะตัวที่เป็นคู่หูของเราเนี่ยนะครับคือเขาเรียกว่า Soul Linker นะฮะเราสามารถที่จะมาทำการแบบว่า เลือกแล้วก็อัพในส่วนของความสามารถของตัวละครได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยอัปเกรด skill อัพเลเวลอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีให้เราอัพอยู่นะฮะก็อย่าลืมเข้ามาดูกันละกันนะครับในส่วนของเนี่ยบางอันก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับต้องเล่นไปเรื่อยเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ฮะพวก อาวุธพวกเครื่องป้องกันอะไรพวกนี้นะครับมันจะเปิดตอนเลเวล35เนาะ นะคร่าวๆนะครับต่อไปก็จะมีพวก dungeon ด้วยนะครับตัวเกมจะให้เราลงไปนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดตามบท ของตัวเกมไปเรื่อยๆนะครับสามารถชวนปาร์ตี้พาเพื่อนลงไปแบบต่อสู้ได้นะครับแล้วก็มีแบบผจญภัยพิเศษนะครับเนี่ยอันนี้มี World Boss ด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีระบบกิลด์และระบบสังคมนะครับแล้วก็มีแบบว่าให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะเนี่ยกดเข้ามาเนี่ยถ่ายรูปได้นะครับ ก็ปรับเอานะว่าเราจะปรับอะไรแบบไหนยังไงนะครับปรับได้เลยเลื่อนอะไรยังไงนะฮะปรับภาพแบบไหนนะครับอันนี้คือในส่วนของการถ่ายรูปนะครับผม นะกระเป๋านะครับกดเข้ามาดูกระเป๋าหน่อยนะครับในส่วนของกระเป๋าก็เราสามารถที่จะทำการแบบว่า ขายสินค้าที่ขายพวก item ที่เราไม่ต้องการได้นะครับหรือว่าถ้า item ไหนที่เราได้มาแล้วมันยังไม่ได้ใส่นะครับก็กดติดตั้งอัตโนมัติได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไงนะครับถ้าเกิดจะขายก็เนี่ยกดขายนะครับแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับเลือกอัตโนมัติตรงนี้แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาคุณภาพแบบธรรมดาคุณภาพแบบไหนประมาณไหนนะครับสมมุติผมจะเอาแบบธรรมดาก็เนี่ยกดเลือกนะฮะมันก็จะเลือกให้แล้วนะครับแล้วก็ขายไปเลยเอามาเป็นเงินนั่นเองนะครับแค่นั้นนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับผม เป็นร้านค้าขายของร้านค้ารายวันมีอัญเชิญด้วยนะครับนี่ฮะ ระบบอัญเชิญต่างๆนะครับก็ลองเข้ามาดูนะใช้เพชรตรงนี้นะครับในการอัญเชิญด้วยนะครับผม เนาะ เดี๋ยวดูกระเป๋าอีกแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีให้เราอัญเชิญ Soul Linker ด้วยนะเนี่ยอันนี้ฮะ นี่ Soul Star ครับลองใช้10 ครั้งดูนะผมมีเยอะไงนี่ฮะปึ๊บมาแล้วดูซิว่าจะได้อะไร เหมือนจะสีธรรมดาเลยว่ะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย <laughs> เปิดทั้งหมดก็จะได้พวกนี้มาเห็นไหมฮะ เนี่ยเพียบเลยนะครับผม มีแค่นี้แหละนะครับผม อัญเชิญเพิ่มอีก10อันลองดูเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ธรรมดาธรรมดานะครับ โอเค ตกลง พอเราได้มาเราเอาไปจัดทีมได้นะครับ เมื่อกี้นี้นะฮะลองดูที่อันนี้ เป็นสมุดภาพ อัญเชิญ7ครั้งลองดูฮะ มีสกิปข้ามหน่อย ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันครับ ธรรมดามากนะฮะ กดเข้ามาจัดทีมเนี่ยครับ ตัวที่เราได้มาก็ให้เราจัดทีมอัตโนมัติเลยก็ได้ครับ แล้วมันก็จะเอาตัวละครที่ดีๆลงมาให้เนี่ยฮะ เห็นไหม ความสามารถของตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะ ก็ตัวเกมไม่ได้มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็อย่าลืมมาเช็คชื่อด้วยนะ รับของรางวัลนะครับผมจากตรงนี้นะครับ มีให้เปิดกล่องหาของได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ มีเปิดฟรีอยู่นะครับ ก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันนะครับผม ก็คงเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แหละสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆเอามาให้ดูแค่นั้นนะครับผม เนาะ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะ ไปแล้วฮะ สวัสดีทุกคนครับผม